ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาขึ้นไปเก็บศพหรือเปล่านะ กูหมวกห้า เฮ้ยมันมา เพื่อนมันกำลังจะเก็บ ระเบิดเพื่อนเรามีระเบิดปะเนี่ย เฮ้ยมันไม่ตาย thermal ปะวะ เพื่อนมันมีคนเก็บ เฮ้ยนี่ไง PK เฮ้ยมันเปิดมันเก็บไปแล้ววะ ชิบหายแล้วผมเปิดดูก่อนครับเฮ้ยเหลือสี่ช่องเหลือสี่ช่อง โอ้โห target บอส มีคนมามีคนมาเพื่อนอย่าเพิ่งเก็บ ArenaBreakout Infinite ซีซั่นใหม่เปิดให้เล่นแล้วนะครับ พร้อมกับรองรับเวอร์ชั่นภาษาไทยด้วย ใครที่เคยดูผมเล่นคลิป ArenaBreakout Infinite หรือว่าในเวอร์ชัน PC เนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าภาพสวยมาก แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่รองรับภาษาไทยนะครับ แต่ในวันที่ 29 เมษายนนี้นะครับ หรือวันนี้เนี่ยเปิดให้เล่นแล้วพร้อมกับภาษาไทยด้วย และคนที่เล่นในเวอร์ชันมือถือนะครับไปลงทะเบียนในเวอร์ชัน PC เนี่ยจะได้รับรางวัลพิเศษด้วยนะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับเพราะว่าภาพสวยและสมจริงเนี่ยต้องยกให้เวอร์ชัน PC หรือว่า ArenaBreakout Infinite นะครับซีซั่นใหม่ก็มาพร้อมกับอัปเดตใหม่แล้วก็อีเวนต์ใหม่ๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแผนที่ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาอย่าง northridge บอกเลยว่าภาพสวยมากนะครับใครที่ชอบธรรมชาติป่าใหญ่ๆเนี่ยแผนที่นี้ตอบโจทย์แน่นอนรวมถึงแผนที่เดิมก็ยังมีอยู่ครบนะครับบอสใหม่และก็ gameplay ใหม่ด้วยไม่ว่าจะเป็นปฏิบัติการเดี่ยวปฏิบัติการปลอดภัยใครที่ชอบโซโล่หรือเล่นแบบของไม่ตกมีมาให้เหมือนกันรวมถึงทีม deathmatch ด้วยนะครับและก็ยังอัปเดตต่างๆระบบมากมายไม่ว่าจะเป็นระบบปืนใหม่มีอาวุธใหม่เพิ่มเข้ามาระบบ replay บอกการบุกรวมถึงอัปเดตต่างๆอีกมากมายนะก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกันในวันที่ 29 เมษายนนี้เป็นต้นไปนะครับกับ ArenaBreakout Infinite ในหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับก็มีจับ M14 ไปบ้างนะครับทุกคนไม่ใช่อะไรนะเพราะว่า M14 เนี่ยมันอยู่ในเซตบัตรนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาเล่น M14 Pro Max นะครับแต่งเต็มให้ทุกคนดูแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้ราคามันค่อนข้างถูกนะครับปืนที่แบบมีของแต่งที่เกี่ยวข้องกับเซตบัตรอะพวก scope 4 scope 3 holo อะไรแบบนี้ราคามันตกมากนะครับพวก grip พวกเก็บเสียงอะไรแบบนี้ช่วงนี้แจกทั้งเซตบัตรแจกทั้งกุญแจโดเรมอนนะครับคือราคาแบบตกกันหมดเลยนะช่วงนี้ถ้าใครจะหาเซตเล่นแบบไม่แพงมากเนี่ยก็กำลังดีนะครับเป็น M14 Angel อันนี้ก็จะมีเพิ่มมาใหม่นะครับทำให้ค่ากายศาสตร์แล้วก็ recoil เนี่ยค่อนข้างดีนะครับยิงนิ่งขึ้นนะมันเป็นปืนที่แบบยิงเคาะอยู่แล้วนะแล้วก็กิบที่ใส่แล้วแต่นะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่าเอากิบเอียงก็พอละนะครับเพราะว่าราคาไม่ได้แพงมากช่วงนี้ราคามันตกนะครับเนี่ยกิบสามเหลี่ยมหรือกิบเอียงเนี่ยราคาตกหมด scope เอาจริงก็คือถ้าใครอยากประหยัดก็แนะนำเป็นผมแนะนำเป็น 1x 4x ก็ได้นะครับหรือจะใช้ 7x ก็ได้ เพราะว่าในระยะไกลเนี่ยด่าน northridge มันค่อนข้างที่จะใช้ระยะยิงค่อนข้างไกลนะครับก็จะประมาณนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 80,000 นะครับ 7-8 หมื่นนะ แล้วแต่ scope เพราะว่า scope อันนี้มันแพงอยู่นะ 7x รู้สึกจะช่วงนี้ประมาณ 19,000 ถ้าเป็น 4x จะประมาณแค่ 13,000 14,000 นะ ก็ลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับปืนนี้ นี่เซตที่ผมแต่งจะประมาณนี้เลยครับทุกคน ก็คือใส่แค่เกราะ4มือ 2 พอแล้วก็หูฟังถูกๆนะครับลิกก็เป็น wrap sample แล้วก็กระเป๋า ก็คือเผื่อเรา Farm เซฟนะ เป็นเซตประหยัดแล้วนะ ปืนก็ประหยัดนะ เอาจริงปืนเนี่ยมันมูลค่าแค่ 45,000เองนะครับ เกมมันตีมูลค่าแค่นี้เอง ถือว่าไม่แพงนะ ถ้าเทียบกันกับช่วงที่เงินเฟ้อในซีซั่นปัจจุบันนี้แล้วนะ ก็ถือว่าราคาค่อนข้างโอเค เนี่ยแค่นี้ก็ไปเล่นโหมดดูโอได้แล้วนะ โอ้โห เกิดตรงนี้ครับพอดีเลยทุกคน ไปครับ เดี๋ยวเราไปเปิดเซฟ ก็ถ้ามันเป็นด่านแบบเนี้ย เดี๋ยวเราจะ Farm แถวๆนี้รอ airdrop นะครับ เฮ้ยทำไม bot ไม่มีมาเฝ้าอ่ะ เนี่ยไม่มี bot เฉยเลยทุกคน เปิดเซฟเลยแล้วกันนะครับ บอกเลยว่าช่วงหลังๆเกลือมาก เปิดจนกุญแจจะหมดละ เพิ่งคลิปที่แล้วเนี่ยแหละมั้งที่ผมเพิ่งได้ของแดงไป ก่อนหน้านั้นคือแทบไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่ไปเปิด airdrop แบบการันตีอ่ะ เฮ้ย มีคนมาครับ AK ว่ะ เอาละ น่าจะเกิดไอ้ฝั่งตรงกลางนู้นแน่เลยอะ เพราะว่ามันอยู่มี เฮ้ย <laughs> เกมแรกมาถึงเอาเลยเหรอ target bot เราตายได้แล้วครับ เฮ้ย bot ร้อง เอาไอ้ bot แล้วมันวิ่งมาทางผมเฉยวะ แต่ว่าคนเขามาจากฝั่งนู้นนะครับ แล้วดูมัน แล้ว bot มันไม่ตายได้ไงเนี่ย มาทำอะไร เปิดเซฟอุ้ย bot โอเค เปิดเซฟให้ทุกคนดูแล้วกัน ห้องที่มี2เซฟนะครับ มา นี่เซฟฟรี1แล้วก็จับเวลา15วิ โอเคมาลุ้นกัน ไอ้บ้าเอ้ยเขาน่าจะไปเปิดเซฟหมดเฮ้ย อย่าบอกนะ นึกว่าจะมา2ชิ้นที่ผมวิ่งหนีเลยเนี่ยเอาจริง ไม่ไปโกงไม่ไปเก็บ airdrop แล้วครับ มาแล้วว่ามีเสียงข้างล่าง2คนว่ะมีคนอยู่ข้างล่างคนหนึ่งครับ ต้องเอาไอ้ตัวล่างก่อนอะไอตัว AK ใช่ไหมเนี่ย โอ้ใช่จุงด้วย เซตบัตรนะครับคนนี้ โอ้ยบอท
Nope, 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 nope.
อะอย่าบอกนะโดนหัว เฮ้ยมันวิ่งตรงมาปุ๊บมันยิงผมตายเลยอ่ะ อุตส่าห์ อ๋อ A31 น่าจะเซตบัตรเหรอ เอ้าผมยิงไม่เข้าเฉยก่อ5เหรอ เออน่าจะก่อ5ฮะ report ชื่อจีนไม่รู้ชื่ออะไร report อย่าบอกว่าผมยิงไม่โดนว่าเหรอโอ้โหโดนหัวจริงด้วยครับ โอ้โหโอ้โหแล้วก็03เองนะเข้าหัว แล้วผมยิงไม่โดนเหรอเฮ้ยโดนไข่ อ๋อโดนไข่เลือดไม่ลดนะครับเจอทีมครับรอบนี้ เพื่อนเราน่าจะเซตบัตรปะ AK ไอ้รอบที่แล้วเราก็โดนยิงมาเนี่ย <laughs> โดนเซตบัตรยิงเหมือนกันเดี๋ยวเรา Farm เหมือนเดิมนะครับทุกคน step เดิมเลยก็คือถ้าเกิดว่ามันเป็นด่านสว่างอ่ะเราก็เปิด safe Farm รอแล้วก็ค่อยไปดัก airdrop อะไรอย่างนี้นะครับเป็นด่านหิมะผมจะไม่ไปเปิด airdrop นะผมจะรอไปตอนท้ายเขาเปิดกันเสร็จอ๋อแล้วเพื่อนไปฝั่งนู้นครับโอเคแบ่งกันเพื่อนน่าจะไป Farm ฝั่งนู้นนะเดี๋ยวเราเปิด safe ฝั่งเฮ้ยกุญแจผมหมดปะเนี่ยโอเคยัง เปิดไปหลายครั้งแล้วไง เปิดจนกว่าจะได้ของแดงแต่ละชิ้นนี่คือแบบยากมาก เอาจริงก็เพิ่งเกมนี้แหละ เพิ่งคลิปนี้แหละที่ได้นะ เอ้าทำไมมันหยุดค้นโอ้โหหรือว่าซีดี เฮ้ย คนวิ่งมาปะเนี่ย Farm ไปก่อนแล้วกันทุกคนดู rate drop นะครับส่วนใหญ่ก็ของม่วงนะ ไม่ค่อยจะมีของทองโอ้ยสี่ช่องสองอันโอ้โหโอ้โหเชือกกับ ขาดแค่ power supply อ่ะเอาจริง <laughs> เราเปิดบิดสูตร เนี่ย รอบที่เราได้ target mod อ่ะเกมที่แล้วคือเราเปิดตรงนี้ก่อนครับห้องนี้ก่อนแล้วเราได้ ถังน้ำมัน เพราะฉะนั้นเราต้องเปิด ที่นี่ก่อนนะครับอันนี้คือถือว่าพลาด นี่แต่รอบนี้ไม่มีคนวิ่งมาฮะหรือว่าบอสเกิดจริงปะเนี่ย เพื่อเราโดนสังหารไปยังเนี่ย Farm ไปก่อนแล้วกันนะครับดู rate drop ซีดีไหมโอเค ขอบคุณมากครับพี่ ขอดูหน่อยครับ ว่ามีอะไร เพื่อนเราก็ยังอยู่นะ ไม่น่าจะบอสเกิดวะโอ้โหเกลือ รอบนี้คือเกลือเลยไม่ได้ของทองด้วย ส่องอะไรวะเจ้าบอสเพื่อนเราวิ่งไปนู่นแล้วครับบอสไม่น่าเกิดนะไม่ได้ยินเสียงตะโกน เอ้า เพื่อนไม่เปิด safe หรอ หรือว่าเพื่อนไม่มีกุญแจน่าจะเปิดแต่ safe ฟรีหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะครับงั้นเราก็เปิดไปแล้วกัน ถ้าเพื่อนไม่เปิดเราก็เปิด ผมไม่ได้กะว่าแย่ง safe นะกะว่าจะแบ่งๆกันนั่นแหละแต่เหมือนเพื่อนจะไม่มีกุญแจปะเนี่ยแล้วดู บอทวิ่งมา เฮ้ยบอทหรือคนวะ โอ้ไอเราก็นึกว่าคน <laughs> ไม่แล้วบอทเดี๋ยวนี้คือวิ่งไปแล้วมันไปหยุดอีกประตูอีกฝั่งหนึ่งอะทุกคน เราก็นึกว่าคนเว้ยตอนแรกก็เลยแบบชะแงบชะแงบเฮ้ย มันมาอีกแล้วโอ้โหถ้าเกียรติมอส2เกมโอ้ my god โอ้ว้าว2ครั้งแล้วครับตอนนี้คลิปนี้ ว่าไงเพื่อนทำไมไม่เปิดเปิดให้เปิดให้เราอุตส่าห์ได้ของแดงละใจดีใจดี
Wow.
เพื่อนมาเปิดแล้ว คือผมไม่รู้ว่ามันแปลไปเป็นอะไรอ่ะแต่เพื่อนแบบเหมือนไม่เข้าใจว่า คืออันนี้ต้องบอกก่อนนะทุกคนเผื่อใครงงเกมมันมีระบบแปลภาษานะครับมันจะแปลภาษาไทยของเราไปแปลเป็นภาษาที่ คนที่เล่นน่ะไปเป็นภาษาของคนคนนั้นนะอย่างผมตั้งค่าในเกมเป็นภาษาไทยมันก็จะแปลไปเป็นไทยให้ถ้าเพื่อนเราใช้อังกฤษมันก็จะแปลไปเป็นอังกฤษนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าเพื่อน แปลเป็นภาษาอะไรแล้วมันขึ้นว่าอะไรบางทีมันอาจจะแปลมั่วไง อ๋อนี่คือเพื่อนเปิดใช่ไหมเนี่ยโอ้โหอะไรเราก็นึกว่าปูนปลาสเตอร์ถังน้ำมันเพื่อนครับไม่เอาหรอครับพี่ อ้าวเพื่อนเปิดไม่ได้อ๋อมันล็อกกันคนเก็บ60วินะครับ อ้าวแล้วนี่ไม่เอาเหรอ นี่พิมพ์ดีด50,000ไม่เอา เนี่ยเอาถังน้ำมันไป ไม่รู้เพื่อนเอาหรือเปล่าแบ่งๆกันนะครับผมได้ของแดงละ <laughs> นึกว่าได้สิงโต โอเค ได้สิงโตเล็กแทนนะครับอันนี้คือน่าจะเพื่อนเปิดจากในเซฟที่เราเปิดให้ โอเคเดี๋ยวเราไป Farm กันต่อแล้วเดี๋ยวรอ airdrop ลงมาเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันนะครับทุกคน
A few minutes later.
ไม่รู้เพื่อนเข้าใจหรือเปล่านะครับ รอนี่รอนี่เมื่อกี้มันมีเสียงปืนผมว่า RPK หรือไม่ก็เก็บเสียงอะน่าจะ snipe ถ้าไม่ snipe ก็ MK อะแต่ว่าเงียบไปแล้วนะครับสงสัยน่าจะซัดกันแย่ง airdrop เฮ้ยถ้ามี MK นี่อาจจะ thermal เนี่ยทำไปเล่นไปทุกคนแล้วมันอยู่ตรงซอกด้วย เฮ้ย bot ส่องไปทางนู้นยังไม่เคลียร์ bot นะครับ ผมจะโดนปะเนี่ย ยังไม่มีคนกดจริงด้วย มันยิง bot ไปแล้วว่ะ เอาไงดีวะเปิดเลยป่ะทุกคน ไม่รู้ครับไม่รู้เขาอยู่ไหนละผมกดเลยแล้วกัน รอวัดใจเลยครับ50-50เพื่อน cover ด้วยไม่รู้มันมี MK หรือเปล่าแต่มันมีเสียง RPK อ่ะที่เหลือคือเก็บเสียงอ่ะผมว่ามันมี snipe เว้ย น่าจะ M110 หรือไม่ก็ M14 เหมือนเราอ่ะ ไม่แน่ใจว่ามันแปลถูกหรือแปลผิดนะครับเพื่อนบอก 60K อะไรอ่ะโอ้แสดงว่า6เพื่อนน่าจะหมายถึง6ช่อง มันแปลกลับมาจากภาษาอะไรไม่รู้นะแปลเป็นไทยอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเก็บให้นะเพื่อนต้องบอกให้เพื่อนรออยู่ตรงนี้ก่อนอ่ะ เราจะพยายามไปเก็บให้นะครับ คือผมมี2อันแล้วผมตายได้ไง เฮ้ย เปิดแล้วครับเปิดแล้วครับ เฮ้ยมันมา เพื่อนมันกำลังจะเก็บ ระเบิดเพื่อนเรามีระเบิดปะเนี่ย เฮ้ยมันไม่ตาย thermal ปะวะ เพื่อนมันมีคนเก็บ เฮ้ยนี่ไง PK เฮ้ยมันเปิดมันเก็บไปแล้ววะ ชิบหายแล้วผมเปิดดูก่อนครับเฮ้ยเหลือ4ช่องเหลือ4ช่อง โอ้โห target บอส มีคนมามีคนมาเพื่อนอย่าเพิ่งเก็บ สวย เฮ้ยมันอยู่ในศพนะหรือเปล่าหรือมันเก็บใส่ safe เราไม่รู้ครับ ตายแล้วครับตัว PK หมดแล้วปะ เอาเพื่อนเพื่อนค้นอยู่ ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับอาจจะอยู่ในศพเดี๋ยวเราดูว่าเพื่อนเก็บได้หรือเปล่านะ มาอย่างนี้ได้หรือเปล่าเนี่ยไม่ได้หรอ โอ้แสดงว่าเพื่อนไม่ได้หรอ ผมให้ของผมไปแล้วกันนะครับ น่าจะศัตรูน่าจะเก็บเข้า safe ไปละเอาไปเพื่อนแบ่งกัน สรุปว่าเราได้อันเดียวอ่ะทุกคน ศัตรูเก็บไปใน safe อันหนึ่งแล้วครับอันนี้มันเซตอะไรวะเนี่ย หูกระเป๋าใหญ่ด้วยวันนี้ P90 น่าจะโดนระเบิดผมนะครับแต่เขาเก็บเข้า safe ทันโอเคถือไปก่อนแล้วกันนะครับอันนี้คือเพื่อนได้ MK ด้วยนะทุกคน
A few minutes later.
ไม่น่าจะมีใครมาแล้วปะโอ้โหเพื่อนเซตอย่างใหญ่ถ้าเกิดว่าเพื่อนมีของแดงชิ้นเดียวอ่ะยังไงก็ออกไม่เกิน1 ล้านครับ เดี๋ยวผมไปดูให้ เผื่อบางคนสงสัยผมก็สงสัยเหมือนกันแต่ผมคิดว่าเพื่อนไม่น่าเหลี่ยมนะผมคิดว่าเพื่อนน่าจะมีของแดงแค่อันเดียวนั่นแหละถ้ามีเขาน่าจะยิงเราตั้งแต่ตอนเราเก็บของแล้ว เงียบมาก สบายใจเพื่อนยกเว้นจะโดนดักทางออกนะไอ้ตรงทางออกเนี่ยมันชอบแบบอยู่ใกล้กันด้วย เฮ้ย ไอ้บอท เพื่อนก็แตงรัวๆเลย <laughs> เพื่อนบอกขอบคุณที่ให้ของแดง นี่ครับไม่ได้เก็บอะไรเยอะนะทุกคนแค่แบบเก็บ ให้มันเต็มกระเป๋าเฉยๆอะกลัวมีคน 880,000โอเคนะ ก็คือได้ของอื่นๆประมาณ 400,000นะอันนี้เสียดายนะแต่เพื่อนน่าจะถึงล้านครับเพราะว่าเพื่อนได้เซ็ตใหญ่อะได้กระเป๋าใหญ่ น่าจะออกเยอะ MK โอ้เพื่อนออก1 ล้านนี่ไม่ได้โกหกนะครับเพื่อนไม่ได้เหลี่ยมนะออก1 ล้านก็คือของแดงชิ้นหนึ่งแล้วก็ของอีก 600,000 500,000 600,000ประมาณนี้นะครับตามนี้ ถ้าจอไม่ดับนี่ไม่รู้นะเนี่ยว่าเราแบบลืมอัดคลิปทุกคนโอ้โหสายเล่นไป2เกมมายังลืมอัดคลิปครับเล่นไป2เกมเมื่อกี้เหมือนเราจะได้ยินเสียงสวิตช์ป่ะเนี่ยเอ้ย เอาละต้องไปดูก่อนวะ นี่ไงสวิตช์มันกดแล้วจริงด้วย มันต้องอยู่100 เมตรนะครับ มันถึงจะได้ยินเสียง โอ้ยผมจะโดนข้างหลังปะเนี่ย ไม่น่ามี thermal นะ แต่ว่าเสียงมากเลยครับ โล่งจัดเลยข้างหลังเราอะ เนี่ยผมว่ามันมีคนเนียนๆอยู่ขอบๆเนี่ยทุกคนเฮ้ยมันอยู่ในเขื่อนไว้มันโยนระเบิดอะไรกันเต็มเลยอะ โหผมว่าน่าจะไปเอาไม่ได้ว่ะ ชิบหายละ
Nope.
เฮ้ย เขาวิ่งไปเลยวะ เปิดจุด โหวิ่งไปนู่นเลยเหรอ ไม่รู้วิ่งไปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวอ้อมไปดูก่อน โอ้โหพลาดแล้วผมยิงไม่โดนเลยครับผมสะบัดไม่ไปอ่ะมันไม่ได้ใส่คูณ7ไงรอบนี้เฮ้ยหายไปจริงปะเนี่ย หายไปเลยทุกคนไอ้บ้าเอ้ย ไอ้คนที่เรายิงพลาดหายไปแล้วครับไม่แน่ใจว่าเขาเก็บไปหรือยังนะครับแต่ว่าเมื่อกี้มันมีเสียงปูสโมกปูระเบิดกันอยู่ผมว่าอาจจะต้องไปอ้อมยิงตรงฮอว่ะ เฮ้ยคนนี้วิ่งหนีมา MK ยิงเหรอวะเมื่อกี้ <laughs> ใช่ป่าวะ thermal ปะเนี่ยเฮ้ย ขอดูศพก่อนทุกคนคนนี้มันวิ่งหนีอ่ะมันเปิด safe หรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้ว่าใคร เปิด safe อะไรหรือเปล่าวะ ไม่รู้ thermal หรือเปล่าครับวัดใจ เซตบัตร MK14 เหรอ M10 น่าเป็นเซตบัตรเหมือนเราครับ อุ้ยนี่ไง target mod โอ้ได้ target mod อีกแล้วไปแล้วถึงว่าทำไมเขาหนีเขาน่าจะได้ของแดง2ชิ้นนะครับคนนี้ไม่รู้ว่า MK หรือเปล่านะมันยิงมารัวๆ MK หรือแบบ อาจจะเป็นปืนเคาะก็ได้ครับยิงมาจากฮอเปล่าวะตายได้ก็คุ้มอยู่ดีนะครับแต่ก็ เผื่อได้ศพฟรีไง ไม่น่าใช่ ผมว่าอาจจะเป็นตรงฮอหรือไม่ก็เขื่อน
A few minutes later.
ไม่เห็นเลยวะ ผมว่าเขื่อนไม่น่าใช่อ่ะ อาจจะอยู่ในฮอเปล่าวะ มุมที่เอ้ย บอทเหรอ โอ้ยบอท เนี่ยตอนที่เรายิงเขาอ่ะมันมีคนสเปรย์เคาะไปเว้ยทุกคนสเปรย์หรือเคาะนี่แหละแถวแถวฝั่งนี้ถูกปะเนี่ยผมยังไม่เห็นศพคนที่ผมยิงเลย มันน่าจะยิงมาจากฮอปะวะ มีความเป็นไปได้สูงนะ เพราะมุมฮอมันเห็นอยู่เว้ยไม่มียาแก้ปวดแล้วด้วยนะทุกคน และยาแดงผมจะหมดแล้วด้วยครับ เนี่ยไม่น่ามีหรอกไม่น่าจะใช้ MK หรอกน่าจะเป็นปืนเคาะเพราะว่าถ้าเป็น T7 เขายิงผมได้แล้วอ่ะประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยว reset ก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อได้เล่นอีกรอบเพราะว่ารอบที่แล้วอัดคลิปไป2เกมลืมกดอัดนะครับเกมที่แล้วก็ไม่ได้อัดมาเนี่ย คือของผมหมดแล้วนะมีเท่านี้นะอันนี้ก็ได้มาจาก safe แล้วก็ที่เก็บมาจาก คนที่วิ่งหนีมาเมื่อกี้นะครับ700,000นะครับโอ้โห target mod วันนี้ได้มากี่อันแล้ววะเนี่ย
Wow.
<laughs> ผมได้แต่ target mod เลยป่ะเพื่อนบอกว่ามีบอสชั้น3นะครับเดี๋ยวเราไปช่วยนะ เรา Farm ก่อนนะครับ ต้องไปเคลียร์ด้วยกันอะไม่งั้นถ้าเกิดน็อกขึ้นมาคือแบบตายเลยอะบอสมันซ้ำแบบโหดมาก โอ้โหเกลือทั้ง2 safe เลยสงสัยดวงหมดแล้วครับทุกคน นี่อย่างน้อยมีนี่ ขนมปังโลอยู่
A few minutes later.
เฮ้ย ตุ้มตุ้มตุ้มปืนอะไรวะ คนเดียวเหรอ เฮ้ย ข้างนอกคนหนึ่งครับ เข้ามาคนเดียวอ่ะปืนอะไรวะเนี่ยไม่ใช่เซตบัตรด้วยทุกคน ต้องไปดูก่อนอ่ะ เนี่ยบอทยังร้องอยู่เลยทุกคนมีข้างนอกคนหนึ่งครับเดี๋ยวผมต้องไปดูก่อน ไอ้บอท อันนี้รอยเท้าใครวะเนี่ย รอยเท้าบอทเหรอ นี่คนนี้รอยเท้ามานะครับที่เรายิง เพื่อนเขาน่าจะไม่เข้ามาปะวะเนี่ยเพื่อนเขาน่าจะอยู่ข้างนอกนะ เพราะว่ารอยเท้าเห็นไหมทุกคนเนี่ยมันเป็นรอยเท้าบอทกับ คนนี้ที่เรายิงนะครับ ปืนอะไรไม่รู้นะ M4 หรือ AR 57เก็บล็อกแท็กมาหน่อยแล้วกันเผื่อออกนะครับ น่าจะเพื่อนเขาน่าจะไม่เข้ามาเขาคงคิดว่าเรา thermal หรืออะไรแบบนี้มั้ง <laughs> เพื่อนตามติดตลอดเลยครับ ดีมากพลทหารเราต้องอยู่ด้วยกันครับ move together ไปด้วยกันรอดด้วยกันหรือไม่ก็ตายด้วยกัน เฮ้ยเฟส ปืนอะไรอ่ะ เหลือสองครับเฟสยอมแพ้ซะเฮ้ย มันด่าผม มันด่าผมเฮ้ย <laughs> เพื่อน หมดแล้วเหรอ ไม่มีอะไรวะเมื่อกี้ แตก หมดเพื่อนหมด
Okay.
เพื่อนโดนยิงนะครับเฟสยิงเกือบตายอุ้ยมัน
Understood.
M24 ก็ว่าอยู่มันปืนอะไร ผมก็เอะใจอยู่ครับโอ้โหแล้วดูดิ scope 3.5 หมดเลยเหรอ เฮ้ยผมเก็บเลยแล้วกัน ผมยิงลูกน้องครับเพื่อนยิงบอสให้เพื่อนเก็บบอสไปแล้วกันนี่ผมเอา scope 3.5 ไปขายก่อน เราเปิดอันนี้แล้วกันนะครับทุกคนให้ safe ฟรีเพื่อนเพื่อนไม่เก็บเลยนะผมไม่เห็นเพื่อนเปิด safe เลยนะไม่แน่ใจเหมือนกันเห็นแต่เปิดข้างล่างกันเดียวไม่รู้ว่าเขามีกุญแจหรือเปล่านะครับ ถ้าเราได้ของแดงเดี๋ยวเราให้ safe ฟรีเลยเพื่อนเอาไปเลย โอเคมาลุ้นกันนะครับ เขาเรียกว่าทำบุญหวังพึ่งโอ้โหเรียบร้อยกะว่าจะแบบให้ safe ฟรีเพื่ออะไรอย่างนี้ใจดีแล้วเราก็เนี่ยครับ <laughs> เก็บเลยเพื่อนเก็บเลย
Understood.
อ๋อเพื่อนมีกุญแจอยู่ครับเพื่อนเปิดฝั่งนู้นอ่ะเดี๋ยวเราไป Farm ฝั่งนี้แล้วกัน บอสอุตส่าห์เกิดมันจะไม่มีของแดงเลยเหรอ
A few minutes later.
<laughs> เพิ่งรู้ว่าเพื่อนเป็นคนไทยครับไอ้บ้าผมไม่ได้ดูธงไงเพราะว่าสุ่มเล่น 2-3 รอบที่แล้วเนี่ยมันอุ้ย นี่ใส่ได้ปะเนี่ย มันเจอแต่ต่างประเทศไงที่ผมเล่นมา 2-3 เกมเมื่อกี้เจอแต่ต่างประเทศหมดเลย ก็เลยไม่ได้ดูธงนะครับสรุปว่าเพื่อนเราคนไทยนะฮะ นี่คือสถานการณ์ที่เราจะต้องทำนะครับพี่แล้วเดี๋ยวเราจะไปมันอาจจะมี thermal อยู่ โอ้ยผมขี้เกียจพิมพ์เหมือนกันว่ะผมไม่ค่อยเก่งพิมพ์โทรศัพท์อะทุกคนพิมพ์ยากอะ ตามนี้นะครับพลทหารเพื่อนให้เราอยู่นะเพื่อนปืนแบบเซต5แล้วก็แบบปืนแม็ก100อะทุกคนโคตรโหด ขอบคุณครับพี่ พี่ชาย thank you ปลุกใจครั้งสุดท้ายครับทุกคน ก่อนที่เราจะไป <laughs> หวังว่าจะไม่เจอ thermal ยิง ไป ลุยกันเลยเพื่อน สุดท้ายแล้วตอนนี้ โอกาสเจอ thermal แทบจะ 95% แต่ว่าเขาเก็บศพแล้วผมว่าอาจจะเก็บไปแล้วเราอาจจะได้ศพฟรีครับนี่คือแผนที่เราวางไว้กับเพื่อนอย่างดีนะครับไม่ใช่ว่าวิ่งไปปุ๊บเจอตรงฮอยิงนะบางที thermal มันอาจจะมาออกตรงฮออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาวัดใจกันดูนะครับ ใจเย็นนะเพื่อนฉันไม่อยากให้นายเสียเซต ผมจะไปดูนะครับผมตายไม่เป็นไรนะผมมันเซตปัดไง ลองไปดูก่อนทุกคน มันน่าจะปู smoke เก็บอะไรสักอย่าง เฮ้ยเพื่อนไปด้วยกันขอบคุณครับ โอเค ตามมาเลยครับโอ้มันอยู่ในรถหรือเปล่าวะเนี่ย เพื่ <laughs> อนบอกน่ากลัวมาก เสียวเหมือนกันเนี่ย เฮ้ยไม่มี แต่ว่าเพื่อนบอกว่าเจอคลื่นหนึ่งนะครับมันอาจจะวิ่งหรือเปล่าไม่รู้นะอ๋อคลื่นหลุด มันวิ่งหรือเปล่า เพราะว่าเราก็แบบมันพายุด้วยครับมันไม่ได้ยินเลยดิ เดี๋ยวผมจะไปดูให้ไม่มีเลยอะ ศพเพียบเลยครับ 3-4 ศพเลยมาจัดของข้างในพวกเนี้ย ไม่แน่นะทุกคน เอ้า ศพหมดเลยเพื่อน โอ้แสดงว่ามันวิ่งหนีไป มันน่าจะวิ่งไปทางนี้ครับ โอ้โหไอตอนที่เราย่องแหละมันน่าจะวิ่งแล้วเพื่อนได้ยินขึ้นไม่น่ามีแล้วนะถ้ามีเขาน่าจะยิงเราแล้วล่ะเพราะเราวิ่งหารอบเลยครับ โอเคมา เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน มันอยู่ไม่ไกลนะครับ400 เมตรจริงๆวิ่ง 2-3 นาทีก็ถึงละให้เพื่อนเก็บไปแล้วกันข้างในผมขอโซยตรงนี้ก่อนโอ้โหคูณ4ไม่แพงแต่ว่า รออีเวนต์หมดเดี๋ยวมันก็รออีเวนต์บัตรหมดอะทุกคน ไม่เอาไปขายไม่ได้แต่ใช้ได้อยู่นะ59เก็บเท่าที่ได้แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวออกไม่ทันเอาแบบยัดเท่าที่ยัดพอแล้วนะทุกคนจะไม่ได้ซ้อนอะไรเยอะนะครับเพราะว่าถ้าน้ำหนักเกิน70มันก็ไม่ได้อยู่ดีเดี๋ยวเราวิ่งไม่ออก เพื่อนเก็บเสร็จยังเนี่ย เพื่อนดูเวลาด้วย ผมจะเอา MDR ออกแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเอา MK ไป อย่างน้อย MK มันแพงกว่าอยู่แล้ว ส่วนในวันหมดเลยปะเนี่ย อันนี้ก็ M10 น่าจะ80นะครับอันนี้ก็น่าจะกระสุน A1 ใส่ไปเลย เฮ้ย ตกใจ เอาของแต่งมาแล้วกัน ทันปะวะเนี่ย กี่นาทีแล้ววะเมื่อกี้4 นาทีกว่าแล้ว อย่าโลกอย่าโลกเอาไปยัดไปก่อนครับยัดไปก่อน แม็กไม่รู้กระสุนอะไรเอาไปก่อน ไอ้หลีกผมไม่อยากเอาหลีกเกาะไป มันหนักนะครับหลีกเกาะมันหนักมากผมไม่ค่อยอยากเอาไปอ่ะ ไม่น่าจะมีอะไรละ เพื่อนบอกไอ้นี่ว่าจะเก็บเสร็จ เดี๋ยวออกไม่ทัน โอเคประมาณนี้ ทันอยู่เพื่อน3 นาทีไปครับพวกเรา ไม่น่ามีอ่ะ มีปะวะ <laughs> เพื่อนโยนผิดที่เป็นระเบิดที่ตายหมดเลยเนี่ย ยอดเยี่ยมมากครับพี่ เจ้าทหาร เพื่อเราแบบตามติดชีวิต คู่ทหาร2 คนนี้นะครับโอ้500,000โอเค อย่างน้อยศพฟรีนะ คือแบบได้เจอศพฟรีเนี่ยผมไปเล่น step ประมาณนี้นะทุกคนโอกาสรอดจะสูงนะครับไปวัดกับ thermal เลยมันไม่ค่อยรอดนะโอ้โหเราวิ่งโคตรไกลเลยดูดิ